ถ้าไม่มาก็จะไปตามใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่จะไปตาม
ก็ตามครับเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเพิ่งไปเดินเดินขึ้นไปลงมา
เราต้องรอให้เจ้าหน้าที่ไปตามดีกว่าเราจะอยู่นั่นแหละ
ว่าเดี๋ยวช้างออกมาครับ
เอาเหรอ
โอ้
เอางั้นเราไม่ต้องรอ เราเรา
ยืนเยี่ยวใส่รถบ่
ยืนเยี่ยวใส่รถเขา
เยี่ยวใส่รถเหรอ
ถ่ายคอนเทนต์เหรอคะหนู
ใช่ ถ่ายตอนเราเดินไป
วันนี้ วันนี้นะคะทีมเสือภูกระแตเราได้มาสำรวจเส้นทางค่ะ แต่จริง ๆ มันก็เป็นเส้นทางที่เราคุ้นชินเพราะว่าเราเคยปั่นจักรยานมาอยู่แล้วนะคะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าปี
ปีที่แล้วเราปั่นจักรยานมา ปีนี้เราก็ใส่เสื้อปั่นมา
ค่ะ เพราะว่าเรามี
แต่เราไม่ปั่น
เรามีวิญญาณนักปั่น
แต่เราไม่ปั่น
วิญญาณนักปั่นไปก่อน
เราบอกมาตอนบ่าย
เส้นทางขึ้นน้ำตกตาดนกเขียนนะคะ
เส้นทางขึ้นนะคะก็ ก็ไม่ได้สวยหรูอะไรหรอกนะคะ มันก็จะมีโขดหินดินทรายนะคะ
จริงๆแล้วนอนอยู่บ้านก็สบายกว่านะคะ
ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้อรรถรสนะคะ
เราก็อยากผจญภัยไง
ใช่ จะไปนั่งดูนอนดูซีรีส์อยู่มันไม่ได้นะคะ
โอ้ยตัวตัวตัว
มามาดึงมาลากกัน โอ้ยเนี่ยเพื่อคอนเทนต์ค่ะ เพื่อคอนเทนต์ ปกติก็นอนดูซีรีส์อยู่บ้านจ้ะ อันนี้เพื่อคอนเทนต์ของพวกเรานะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
ไม่ได้ออกบ้านเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่ ตั้งแต่ฝนตกปั่นก็ไม่ได้ปั่นเราก็เลย
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
เนี่ย สดชื่นค่ะ สดชื่น ของจริงนะคะ
ลืมเอาไม้เซลฟี่มาด้วย
เดินมานี่ก็เหนื่อยอยู่นะคะ มอยลายมอยลาย
สาวมวย
โอ้ยอย่างนางสมอยเดย์
นี่นะคะ บรรยากาศเหมือนจะเข้าเมือง
ทำไมมันมีลำไยด้วย
เมืองแห่งความโชคดีฟืบ
โชคดีที่เราอยู่บึงกาฬนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก น้ำตกนี่ก็เยอะมาก
เนี่ย
แล้วทุกที่อาจจะเป็นน้ำตกที่ไม่อันตรายนะคะ ยกเว้นว่าเราหมื่นล้ม
เราหมุนตลาด
เราหมื่นล้มตลาด โอ้โห เสียงน้ำตกทุกคน
ได้ยินไหม
โอ้ เขาบอกว่าให้สงบปากสงบคำ
<laughs> ลืมตัว
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวช้างมันมาเดี๋ยว
เมื่อกี้เป็นการแสดง
เดี๋ยวช้างมา ค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะเด้อเจ้าที่เจ้าทางพ่อแม่ธรณี
ตกแรงมาก
ว้าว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 
<laughs> ได้ยินเสียงน้ำตื่นเต้น
ว้าวตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้โห
ทุกคนถึงน้ำตกแล้วจ้า
โอ้โหทุกคนมัน มันเป็นอะไรที่เอาเอ้า มันเกินคำบรรยายนะคะ
นั่นค่ะ
อะไรก็
ถึง
ได้ยิน
ไม่รู้
แล้ว
ไหม ได้ยินไหม
อ๋อหอ เปียกก็ยอมแล้วค่ะ ระวังหมื่นนะคะทุกคน
อุ้ยน้ำไหลนะทุกคนเห็นไหมเห็นน้ำไหม
ไม่เป็นไรยังไม่ได้แสน
ยังไม่ได้แสนได้ล้านเลยนะคะ
ซูมไป ซูมไป
เราต้องเอาเกือบบูทมาบอกคราวหน้าเนี่ยเนาะ
ตีนไหมนะยุ่งตีนไหม
ยุ้มตีน
ยงไว้
ไม่ยุ่งทั้งตีนทั้ง
<laughs> ทำอะไรนะพี่ลุง
ว่าอย่าง ให้อย่างยองย้องไป
หลังจากที่พวกเราเดินคุยเล่น
ให้อย่างยองย้องไป
ก็กิไว้
กันมานะคะ
ไม่นานนะคะถึงแล้วนะคะ จุดที่พวกเราจะเล่นน้ำนะคะ อยู่ในชั้นหนึ่งของน้ำตก ตาดนกเขียนนะคะทุกคน บรรยากาศดีสุดๆไปเลยจ้า มาเด้อ มาเที่ยวบึงกาฬจ้า
ถ่ายภาพสโลว์สโลว์